ดาไดครับ ตอนนี้ Daiji เปิดระบบ Membership เป็นที่เรียบร้อยแล้ว Membership ทั้ง 4 ระดับที่มาพร้อมกับสิทธิพิเศษสุด Exclusive มากมาย มาเริ่มจาก tier แรก ดาได Milk Tea tier พื้นฐานให้ความรู้สึกอบอุ่นเหมือนชานมแก้วแรก จะได้มีดาไดสุดเท่ห้อยท้ายชื่อที่จะค่อยๆ up level ขึ้นเรื่อยๆ และยังได้ใช้อีโมจิสุด cute และนอกจากนี้ยังสามารถดูไลฟ์สมัยเป็น PNG ได้อีกด้วย tier ต่อมาดาได Brown Sugar tier หวานละมุนเหมือนชานม brown sugar ที่คนนิยม มีเพิ่มไลฟ์เฉพาะสมาชิกประจำเดือนตามหัวข้อที่อยากเมาส์กัน โดยอันนี้จะมีการให้พวกเธอสามารถโหวตเลือกหัวข้อได้ด้วยนะ tier ต่อไปดาได Signature tier สมาชิกระดับสูงเป็นเหมือนชานมแก้ว signature มีจดหมายสุดพิเศษส่งถึงเธอในทุกๆเดือน และจะมีแจก Exclusive Gift ในบางเดือนด้วยนะ และ tier สุดท้ายดาได Tea Deluxe tier สุดหรูหราเหมือนชานมพรีเมียมแก้วพิเศษ จะได้รับไฟล์เสียงสุดพิเศษสำหรับเธอคนพิเศษ ที่จะสามารถเลือกหัวข้อในแต่ละเดือนได้ด้วย สิทธิพิเศษมากมายขนาดนี้ อย่าลืมมาเป็นดาไดกันเยอะๆนะครับ